สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับดาวฤกษ์ในหัวข้อเรื่อง สีอุณหภูมิผิว ชนิด และสเปกตรัมของดาวฤกษ์กันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสี อุณหภูมิผิว ชนิด และสเปกตรัมของดาวฤกษ์ครับ นักเรียนคงเคยสังเกตสีของดาวฤกษ์หรือไม่ครับว่า เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ลองสังเกตสีของดาวฤกษ์จากรูปภาพนี้นะครับ จากรูปจะพบว่า ดาวฤกษ์มีสีที่แตกต่างกัน บางดวง สีน้ำเงิน บางดวง สีขาว บางดวง สีแดง นักดาราศาสตร์พบด้วยว่า สีของดาวฤกษ์นะครับ จะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิผิว ตั้งแต่สีแดงจนถึงสีน้ำเงิน ซึ่งจะให้แสงที่มีสเปกตรัมแตกต่างกัน แบ่งตามชนิดของสเปกตรัม สีและอุณหภูมิผิวออกเป็น เจ็ด ชนิด ดังตารางต่อไปนี้นะครับ ตารางแสดงชนิดของสเปกตรัม สี และอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ ชนิดของสเปกตรัม โอ สีของดาว สีน้ำเงิน อุณหภูมิผิวสูงกว่า สามหมื่น เคลวิน ตัวอย่างดาวฤกษ์เช่น ดาวเซตา นายพราน ในกลุ่มดาวนายพราน ชนิดของสเปกตรัม บี สีของดาวฤกษ์ สีน้ำเงิน แกมขาว อุณหภูมิผิว สามหมื่น ถึง หนึ่งหมื่น เคลวิน ตัวอย่างของดาวฤกษ์เช่น ดาวอาเคนาในกลุ่มดาวแม่น้ำ ชนิดของสเปกตรัม เอ สีของดาว สีขาว อุณหภูมิผิว หนึ่งหมื่น ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน ตัวอย่างดาวฤกษ์เช่น ดาวหางหงส์ในกลุ่มดาวหงส์ ชนิดของสเปกตรัม F สีของดาว สีขาวแกมเหลือง อุณหภูมิผิว เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หกพัน เคลวิน ตัวอย่างดาวฤกษ์เช่น ดาวโปรซีออนในกลุ่มดาวสุนัขเล็ก ชนิดของสเปกตรัม G สีของดาว สีเหลือง อุณหภูมิ หกพัน ถึง สี่พันเก้าร้อย เคลวิน ตัวอย่างดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ สเปกตรัมของชนิดสเปกตรัม K สีของดาว สีส้ม อุณหภูมิผิว สี่พันเก้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เคลวิน ตัวอย่างดาวฤกษ์ ดาวดวงแก้วในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ และชนิดของสเปกตรัม M นะครับ สีของดาวเป็นสีแดง อุณหภูมิผิว สามพันห้าร้อย ถึง สองพัน เคลวิน ตัวอย่างของดาว เช่น ดาวปาริชาติในกลุ่มดาวแมงป่องนะครับ จากตารางจะเห็นได้ว่าสีของดาวฤกษ์นะครับ จะสัมพันธ์กับอุณหภูมินะครับ แล้วยังมีความสัมพันธ์กับอายุของดาวฤกษ์อีกด้วยนะครับ ดังนี้ ดาวฤกษ์ที่มีอายุน้อยเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ จะมีอุณหภูมิผิวสูง มีสีน้ำเงิน ส่วนดาวฤกษ์ที่มีอายุมาก ใกล้ถึงจุดสุดท้ายของชีวิตนะครับ จะมีอุณหภูมิผิวต่ำ จะมีสีแดง หลักการจำระดับสีของดาวฤกษ์ สีของดาวฤกษ์แบ่งเป็นเจ็ดระดับ โดยเรียงจากอุณหภูมิสูงไปหาต่ำ ดังนี้ O B A F G K M หนึ่ง O จะมีสีน้ำเงิน สอง B จะมีสีน้ำเงินแกมขาว สาม A จะมีสีขาว สี่ F จะมีสีขาวแกมเหลือง ห้า G จะมีสีเหลือง หก K จะมีสีส้ม เจ็ด M จะมีสีแดง ให้ดูสัญลักษณ์ตัวแรกนะครับ O B R F I Girl Kiss Me เกอหรือว่ากายก็ได้นะครับผม สีของดาวฤกษ์สัมพันธ์กับอุณหภูมิผิวแล้ว ยังสัมพันธ์กับอายุของดาวฤกษ์ดังนี้ ดาวฤกษ์ที่มีอายุน้อยเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ จะมีอุณหภูมิผิวสูง มีสีน้ำเงิน ส่วนดาวฤกษ์ที่มีอายุมากใกล้ถึงจุดสุดท้ายของชีวิตนะครับ จะมีอุณหภูมิผิวต่ำ จะมีสีแดงครับ สวัสดีครับ